สวัสดีลูกค้าชาวนาทุกท่านครับผม ปีนี้ก็ปี การเก็บเกี่ยว สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้ตรงวันที่ สามพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ครับผม นี่เราก็มาดูตู้อัดฟางเก่านอกครับผม จากฟางทองแทรคเตอร์ครับผม อินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ ครับผม เก่านอกเช็คระบบพร้อมใช้ครับผม ใครสนใจเครื่องอัดฟางก็เข้ามารับชมได้ที่อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับผม มีเครื่องให้เลือกชมมากมายหลายรุ่นครับผม มีให้เลือกชมมากกว่าร้อยตัวครับผมพิกัดอยู่ที่อำเภอจอมพระ จังหวัดสุรินทร์ครับผม มีทั้งแมสซี่อินเตอร์นิวฮอลแลนด์จอห์นเดียร์ครับผม สตาร์ครับผมเครื่องใหม่รันชายสองศูนย์หกศูนย์ครับผม สอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม สาม หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า เจ็ด แปดครับผม